อุทิศหา แม่ตุ่มแสงจันดาวปลประยงปลังกลาง แม่สีไพ่ปลังกลางท่านหาพ่อกับแม่เนาะ พ่อแม่ตุ่ม ก็เป็นย่ายเถอะ เอา พอประยงกับแม่สีไพ่นี่เป็นพ่อกับแม่เนาะเป็นจำนวน200 บาทก็อนุโมทนา คิดฮอดคิดถึงพ่อกับแม่ผู้จากไป สาธุเด้อ200 บาทส่วนนี้ที่คุณแม่บัวงามปลังกลางในท่านอุทิศไปหา ก็จงตอบสนองทั้งสองกับสองไปทั้งผู้ตายผู้ทั้งสุขสมหวังทุกท่าน ท่านแล้วได้รับผลเด้อสาธุ บัดนี้ นะ พอแต่เริ่มเข้าคัน มาฟังภาพคำอวยปอนนะโอ้ยว่าไปตามคำสอนศาสดาองค์ลำ ผู้เปิ่นน้ำมาร่วมปัจจัยได้เพื่อเพียก็ยังมีคุณแม่ปัวงามปลังกามีลาทานมาทานเขาดอกความบุญคุณแม่ปัวงามนี่ก็ได้ โอ้ย200 บาทมาทำบุญสาลาทุนกำลังสับดอกแต่งท่านเอาไว้ น้ำปัจจัย ได้มา โม อาณานอมมาทำทานดอกเปือแพร คุณแม่บัวงามได้มาทานมาคุณแม่ตุ่มแสงจันดาวคุณแม่บัวงามได้มาทานหาพอประยงปลังกลางแม่สีไปปลังกลางผู้เพิ่งหอดเนียนกันไก่คางทางเงินนะหลับแม่บัวกามบอกให้โคโศกเอิญเตือนเตือนไปตามลมนี่แม่นเสียงกองปองประกาศข้างดอกฟ้า เอิญนะขออัญเชิญวิญญาณจอ แม่ตุ่มแสงจันดาวพ่อประยงปลังกลางแม่สีไพ่ปลังกลางเอ้ยมารับเอาผลบุญก่อนเวียนยานจรจากบ้านไปเล่าทางอยู่ห่างไกล นะ เดี๋ยวนี้ แม่บัวงามลูกของเจ้าหลานของเจ้าเกิดเป็นวันและเมื่อบ่รอคอยให้หวังหาเลยยามแม่ตุ้มปอประโยงแม่สีไพตายไปแล้วบ่โอบโอนคือข้าวหลังพ่อแม่เอ้ เห็นแต่ห้อยมือจับแต่งดอกขึ้นบ้านนะเห็นแต่ห้อยปั้นใหม่ ในสวน มอน เจ้ากูดโกนโอ้ยห้อยกวดพ้นก็สั่งทางไม่อยู่ให้นะ เมื่อไรน้ำขาดคนเกินผ่านตั้งน้อยกี่ปูป่าหอยเหยียบกี่ตมแม่นหอยเท่านะและหอยปัน กันปันเยาหอดรอยตีนหอยมือหอยลูกดอกได้เบิ่ง หอยลูกดอกได้ เบิ่ง แม่ตุ้มพอประโยมแม่สีไปเอ้ยคำแรงมาเคยได้นอนอยู่ถึงเปิงพันกอกยาอีโป ใส่เสื้อลายโกโก้กินแรงแล้วจังก้อยนอนนะอ่อนสอนเดียว แต่เข้านี้สร้างนาบีแต่ภาพไทยเดนอ แม่ตุ้มพอประยงแม่สีไปเอ้ยใส่เสื้อขาวเสื้อลายมานั่งยิ้มเปื่อยเปื่อยมานั่งยิ้มเปื่อยเปื่อยมาคือเจ้าสิบ่ตายเดนอ เลยยามเมื่อลูกไปให้มาคือเจ้าสิสมคอนว่าอยู่นอ และยามลูกไปส่วนมอน มาคือเจ้าสิทาง ป่าลูกไปให้ไปนะคือสินั่งขอบหมอคือสินั่งขอบหมอรอกินข้าวอยู่เที่ยง หลับมองไปใส่ กะมิเตียงมิดสิลีบ่มี เย็นพอปานสายลมเมียแต่เงาบ่เห็นจอย บ่หวังคอยว่าสิได้ดอกเห็นหน้า คุณแม่ตุ้มแสงจันดาวพอประโยคปังกลางเมียสีไพปังกลางสิกลับมา คือไปข้ารอดไป เที่ยวตลอดหนทางเที่ยวเล่าเคยยังต้องต่อแล้วเคยยังต้องต่อยแต่หอยนั่นก็บ่เห็นนับแต่มือสิได้เว้นไก่ห่างดอกไตหนีพ่อแม่เอ้ยนั่งหลายปีอยากมาเห็นอยากนั่งเฮียงเคียงเจ้า นะอยากเห็น เด้อ แม่บัวงามอยากเห็นแม่ตุ้มพอประโยงแม่สีไหมมากินข้าวจึงทำบุญเรื่องหาพอเอินหาแม่โตถึงข้าวแม่ก็ให้รู้รับได้ใจเจ้ากุศลแล้วขั้นเจ้าได้รับแล้วขอให้เอาตนขึ้นสวรรค์โอมยมมาโลกปิดประตูหน้าโลกยกเจ้าขึ้นสันฟ้า ให้เห็นหน้า นอพระธรรม โอ้ย เดิน สาธุขอให้ดวงจิตวิญญาณ ของคุณแม่ตุ่มแสงจันดาวของคุณพระประยงกลางกลางของคุณแม่สีไพ่กลางกลางจงมารับเอากองบุญกองกุศลจากคุณแม่บัวงามกลางกลางเด้อสาธุ